Nói nói, cái kia thái áo khô Nhớ phá phá kiếm không không Anh kiếm, kiếm, kiếm Đừng อ่ากางางๆนั่นไอพินกางเลยเออ,อ,อ,อได้บ่โอ้แไล่ตัวหนึ่งพิน sure> ้องตื่นนอนโอ้พี่น้องก็น um> ุ๊กไงสบายดีสวัสดีพี่น้องเมื่อเนี้ยป่าหน่อยเดินทางมาบ้านไอพินเนาะบ้าน คำาบอลเมืองสนะสมบูรณ์แข่งจะประสักเนี่ยก็คือเมือนี้มีงานพี่น้องวานั้อยก็เลยมาเนาะนี่ขอขวับเพิ่อนกำลังกินข้าวพี่น้องกินข้าวเช้าเนอะได้เมนูถอดไข่ถอดไข่ที่วานอ้อยซื้อมาหมือนะวันนี้เนาะพอดีเมื่อนี้อันเป็นมือยังเกอะไอ มือพาป้ามือมือมือม้วนอมอสุนุ่มหมูสุนุ่มนาะข้าเจ้าคนในบ้านคำบอนนี่พี่น้องข้าเจ้าสีดงไปหาปลาเนาะไปเอาปลาปลาที่แบบข้าเจ้าสงวนไว้เนาะปล่อยไว้เนาะปลาทีปลาที่ปลาตะสนเบิางเบ่งบ่าปล่อยแม่แม่ปลาตะสนในบ้านนี่ข้าเจ้าไปปล่อยปลาเนาะอยู่น้องพู้อยู่เทิงผู้พี่น้อง รากาเดี๋ยันทุกปีนี่ต้องมีทุกปีเนาะกเจาไปเห็นไดุ้กนะพระ้านต่ับปอยผมได้่อยได้พื้นกับได้เราเนี่ยแต่ืนพื้นชาพันเดี๋ยวนจเห็นดอกึไปตายกนคนลากันเึกป้อมกันหรอคอยคอยไปเจะเห็นตึกอยู่ด้วยเสียงเนอยู่ ก็ต้องสบายมัอาศัยเจ้าอย่าเป็นผู้ตึกแงนี่ตึกอะไรครับขยัพอดีแล้วอยตึกแงตากับกุ่มปลาพอดีพี่น้องพอดีสิไปกับอ้ายเพี่นเนาะเดี๋ยวมาน้อยสิเป็นคนตึกแ่เปลี่ยนที่กันกับอ้ายเพี่นองคือสิเป็นตะม่วนอยู่ดอกพี่น้องเอ้บ้านเราก็บ่เคยมาเนาะแต่เดือดเถื่อกับยุบานกับไม่ยู่แต่ว่าโบเคยมาบ้านขบวนยักเถื่อท้เออคนร้ายเลยเนาะ บิดบ oh, hey, oh, kind of ah, ่านเป็นล่อกเป็นปาดพี่น้องโอ้ก็คือคนเบิดบาด้ยพี่น้องในในหมู่บ้านนี้น้องขอบกวดสงสัยขอบกวดหนึ่งคนหนึ่งเลยแหละเเธอะไปไลกูหันเขาจะสิไปตึกแหเนาะด้วยเขาจะให้เพื่อนเแห่บอกเดาแต่เลยเนาะ ไปพี่น้องรอดส้มกันนอนก,ก็นอ้อยไอ้เพิ่นกินข้าวเดียวเพิ่นจีพาไปไปไปเอาปลาคือกันวะนี่นอ๋อเอปปรครื่องอุปกรณ์เพิ่นเนี่ยห่งเพื่อหนาเดียวดรกสวีทน่นนอแฮ่<อ>ได้ก็เห็นดิอ๋อเอาของยังไม่ตีเพิ่นกับจีไปหาปลาเดี๋ยวพี่น้องหลายคนนะเบิดบ้านพผมเดะไปมือนี่ไปตะม้วนอยู่ดอกพี่น้องไอ้วาฬาชิเวทายบรรยากาศให้อ่าเอฟซีเบิรงเนาะ ตอนนี้เ้าขึ้นมากถ้างพูดเะไนอกพีนอกๆเนาเน,น,นี่กำลังขี่รถไปทานนี้ป่าโอ้ขาจากก็จะไปเอาป้าอกันดด้นีเนาะปุ่นหรือสวิงหรืออัน,น,นอีแม่นีบะ้า,า,าะังเียกำลขีรถไปคือบรรยากาศทางไปโอ้อยู่ในป่าเนาะผีนอาะ โอ้หอดเดี๋านี่าจะเอารถมาจอดพี่นะโู้มีแต่รถก็จะว่านี่ได้นี่นี่นนองไปเลยเนาะทางไปอ้นี่ทางนี้อาก่ะ จอดรถไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาหอดน้องเลยพี่น้องบรรยากาศแบบนี้ห่าดูได้ยากเลยพี่น้องปีหนึ่งนี่ถึหนึ่งเนาะฟ้าก็จะหลังไั่ถ่านเลยเนาะมือนี่เป็นมือกินตาเนาะอ๋อตอนนี้คนยังท่านได้มาอะายเนี่ยพี่น้อง นี่เนาะน้องกะขาบ๊ใหญ่เป็นไรเนาะเพราะว่าสงสัย์หนามันบกหลายเนาะแล้วเร้วหนาบกหลายหลายคนนี้คือสิเต็มน้องเลย่ะนี่พี่น้องตอนนี้กะไอวินมาหอด้วยเนาะไก่จะหอดเวลาลงเลยเนาะไป ข้านไเขากับข้าเลือมันเขากับใบไ้ได้หันสราสระเข้าห้เข้าลงด้ก็ทายลูกตอนนี้หอนเวลาแลวเนาะจะต้องเปิด từ phá nó vậy đó thằng này nó này tụi con nó cái vào đây, cái phá đây kiếm đi không Win kiếm kiếm kiếm. đừng á, Ôi. À căng, căng, nè Win. ơi. À, đứng Vâng, nhìn nó. Ê Win hả? ồ. Oh, oh. Đây quá Ô Lại lại to nữa không biết không, Bật hút bật hút Ủa Ủa ăn, Ủa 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 Ủa

มมันอยู่วะมานกูดิเน่น้าไวินไหนอยู่ดอกลายอยู่ใส่ของลงโอ้ยนี่ของมาถายแันีัดประดกเจ็ตหนมาถ่ายเอาติมามักนฮะจะให้มมักนลเนาะยังโมเมนบ้านขมอนกัมาตึก เมื่อกี่น้องเจ้าหนเฮาสิขึ้นเนาะเพราะว่าฟ้ามันก็เริ่มเบิดไปเริ่มเบิดแล้ยหายดิเนเริ่มเบิดเนาะเริ่มเงียบแล้ใช่ของเฮาถ้าเอาขึ้นไปไว้เนี่ยเด็น้องจ้กหน่อยเนาะป้าเห็นบ่ตึกเอาทำอิดคือจะม้วนคักอีดีตึกวัดได้ก็ถือ เี่พี่น้องมาเบิ่งปลาเขาไหลเนาะตกวนเหตุฝสองเขาเท่าหน้ามองพี่ตกหน้ามองเนาะได้อยู่อะม่สวิงจากโมฮัมหมู่โมฮัมหมู่ป่าหรือบ้างูแบบมเวก่อเตันีเบิ่งพี่น้องโอ้ป่าบ้านิ่งเขาไะไรจังันปาดุปปาดุขันใช่เอือร่อยบ่ เกดาวสบีงไปงุ่มมาเนาะอือโอ้ปัาต้องงุ่มยังไงวะไรไม่ใชตัวเอามกนนี่อันนี้มันจะมันกงอมได้หนิบ่คนเมื่อไรไม่ให้ึ้นตัวเต็มกันโอ้โหโอ้โถก้มเาไห่ินท้องวะอีเมล โอ้โหซ้ำเพนาบูดเปนไดนาบูได้สามตัวกับตัวนี้นาพี่น้องเลยทองทองเซกรี่เลยครับนีัวมไีมกหลายาตัวปอดะข่นาดุกแบชุ่นเ o ไล่เลยปลาดุกจ็โตเนาะสองสี่หกเจ็ดปลาดุกเจ็ดโตป่ะ ปดเนาะสองสี่หกเจ็ดสองสี้าหตยอะมันมีปากะวีนี่ตีขางหนึ่งอออ๋อปลาเท่าไรี้ยนี่พี่น้องคือว่าครุบมีดีเนาะคนไนร้ายกูนี่กัมิ้งเอเนาะแต่ละปีบ่ออะไรบ่ได้ก็ใส่บ่ กรุ๊ปเขาตัวขนาม่ตรมะขาวมันมีแห่เนี่ยเนาะดีแดีแต่แห่แห่มันดิช่วงนี้มาแห่เขามันนอมาบามันมานดิบอน้อยที่แห้ว่าพี่น้องมันแห่อีพอเนาะมันก็เลยถือดีขนาดบ้านเอาบ้านเอาปอ่ไป ปลาเท่าไรมือนี้เนาะปลาดุกพันแต่ว่ามันเป็นสีแบบธรรมชาติเ <c oughs> นาะเป็นปลาแบบธรรมชาติเลยพอมันอยู่กับปลาจะมาปล่อยให้มันกินตามธรรมชาติบริเกลือห,หัวอาหารเนาะเป็นปลาธรรมชาติเลยปลา่ตก นี่น้องๆอยู่เขาป่าม่วนว่ามือนี่ได้ลงหนาอยู่หรอฮะผัได้โรหนาในนี่ตเ้างนอนนี้าจะกินอยู่นี่ด้วอว่าจิกลับมืออ่ะกับมือกับมือกินอยู่เทีงเนาะให้นะบอกกระไรเนาะให้ได้ยู่พื่อมือด้ืว่ามือขื่นกระไรมือเขื่นกระไรมือมื่นเนาะมือขื่นเนาะ เนาะแต่อีดอนนั้นพอเถ่อแล้วเนาะตั้งทรงขึ้นเนาะเขาว่าเนาะอะไรเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยขอจบคลิปพียงเท่นี้แล้วเนาะพอกันอีพีน่ะเลยสำหรับคลิปนี้คลิปนี้บ่าวน้อยกับโค้ดมวนเลยพี่น้องปลาหลายหลายส่วนแรกเป็นปลาลุกเนาะหลายพอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย